มีเยอะด้วย
เดี๋ยววันนึงไปหาที่จอดรถแยกๆก่อน
ให้มันใช้ดิชอบเลยเงี้ย ไฟเดียวให้ใช้มันหมดปะ
ดีดี
หลายไฟอยู่นะ
ฟ้าสู้ๆนะ เอ้ยมัน
เรามา
ใครตีกันเอง
ตีกันเองวะ
ทำไม
เอาดิ ไปทำทำอะไร เล่นดีๆเล่นดีๆกลัวเพื่อน
อย่าอย่านัวอย่านัว
โอ้ยไปไกลนะ
เชียกูตาย
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
ปิงกูพันหนึ่งไอ้เหี้ย
รีเพื่อนรีเพื่อน
เอ้ากูโดนเอา
กักศพกักศพกักศพ
มาได้มาได้มาได้ส่งมา
ทะลุมาทะลุมา
อย่าเล่นอย่าเล่นเอาศพออกไปเอาศพออกไป
เอาศพกูน้องกูเอ้ยสัส เดี๋ยว สู้ๆไว้ทุกคน
เอาศพออกไปเอาศพออกไปเอาศพออกไปอย่าเล่นอย่าเล่นเอาศพออกไป
ลีลีลี
ถอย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 กัน
เอาศพออกไปกันเอาศพออกไป กันให้กันให้กันให้
รีเพื่อนหน่อยเฮ้ย
รีเพื่อนรีเพื่อน
รีอยู่
กักศพกักศพเขารีฟรีเขารีฟรีด้านหลังหลังรั้ว
ไม้ออกดิเฮ้ย
ตาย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 
แล้วกักเลยตายแล้วกักเลย
เพื่อนด้วยเพื่อนหายหรือเปล่า
ตายตายตาย กักศพไปเลยกักศพ
เขารีหมดเลย
โอ้
ด้านหลังด้านหลังเขารีหมดเลยด้านหลังเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
เอาศพไปก็เอาไปเลย
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
ที่อือ
ช่วยหน่อย
ตายตายตาย
ศพกักศพ
สบอก สวยสวยสวยสบอกสบอกสบอก
เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป
เอาศพไปเอาศพไปอย่าให้มือเราว่าง อย่านัวไม้อย่านัวไม้
มีออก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 
ที่แบบที่หาว่าแบบเขาศพยากอ่ะกลับเลย
เฮ้ยถอยถอยถอย
ในคนเดียวคนเดียวเนี่ยมีหน้าหลังเลยมีหน้าหลัง
ปล่อยผมปล่อยผมมีดอะปล่อยผมเลย
ข้างบนข้างบน
อ่าหน้าหลังหน้าหลังพี่
ข้างบนพี่
ตายแล้วนะอุ้มเลย สดดิ
มันกดไม่ติด
ที่ทิ้งไกล
นี่มันนี่พี่พี่พี่เอาผมมา
ตาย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 
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวอ่ะ
เลยเลยนิดเดียวแล้ว
ศพหน่อยเว้ย
ถอยไหมมีถอยมีถอยมีถอย มีถอยมีถอย
กูรีเองกูรีเองไป
ไม้หน้ามีด้านหลังมีด้านหลังมีด้านหลัง มีด้านหลังมีด้านหลัง
ออกไม้ออกไม้ออกไปไม้ออกไปดิ
ไอ้เหี้ยไม้ออก
สวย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 ตาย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 
ห่อเลยห่อเลยไป
เดี๋ยวยังไม่ตายยังไม่ตายคนเดียวคนเดียวด้านหลัง
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ตรง
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัว
บ้างไอ้
อุ้มศพไว้ไอ้เหี้ยออกไปดิมึงจะอุ้มถือน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ข้างหลัง
เปลี่ยนเป็นมีดให้หมดเลยเปลี่ยนเป็นมีดให้หมด
ข้างหลังเขาดีกัน
ไม้ออกไม้ออกเปลี่ยนเป็นมีดไม้ไม้ออก
ลีเต็มเลยมามามา
จะติดเล่นกันฮัลโหล
เอาศพเขาเอาศพเขา
ฟังบ้างไอ้
หลังเยอะแล้วเนี่ยอู้ยเหี้ย
ดีหน่อยเนี่ยนะไปปิดหน่อยไปปิดหน่อย
เอาลุมดิเออ
ศพไหม
ชุบชุบชุบ
เพราะว่าพัน
เป็นชุบเป็นชุบ
ตัวเดียวลง
ตายตายตาย
ข้างหลังมาเต็มเลย
ศพไปใครมือว่าง
เขารีฟรีเขารีฟรีเขารีฟรีนี่
เขารีฟรี
มีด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 เปลี่ยนเป็นมีดเปลี่ยนเป็นมีด
อ่ะ
ไม้ไม้เปลี่ยนเป็นมีดให้หมดเลย
ตาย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 
มีดมีดมีด
เหลือเหลือ
เย้ย เป็นนายกันหมดไปเฮีย
ในถังในถังพี่
ลีโยลีโย ลีโยลีโยลีโย
เราเล่นชนะแล้วเนี่ยเล่นดีดีดีจริงจัง
ไปเปลี่ยนเป็นมีดลุมยัดลุมลุมยัด
ยัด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 เอ้ยมันเขาไปรีเขาไปรีเพื่อนเขาไปรีเพื่อน
เขาไปรีเขาไปรี
เอาดูตัวเลยด้วยดูตัวด้วย
ยิงตัวออกมายิง
กันเอง มึงอ่ะเอา
เขารี
อุ้ยอุ้ยย่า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 
หน่อยกันหน่อย
ไหนอยู่ไหนเนี่ย ผู้อยู่แถวไหนอ่ะ แย่มาก
ด้านนอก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 เขารี แล้วเขารีเสร็จแล้ว เข้าไปในรถเขาจะไปรีเพื่อนรีเพื่อน
สวย
เอาไหวเราคืนเราคืนเรา
ไปตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเนี่ยเหลือตัวเดียวผมเนี่ย
เล่นที่สูงเล่นที่สูง
เล่น
สวยสวยสวย
สบอกสบอก
ชุบชุบชุบ
เอาไปตรงนี้เลย
สบอกสบอก
เดี๋ยวเขาตื่นอ่ะ
สองคนพอสองคนพอ
มากับลุงหน่อยคนนึง
มีในถังสองคนพอถีบสลับกันถีบ
อยู่กับหนู ศพนึงนะ
อันนั้นอันนั้น
สวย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 สบอก
อันนั้นตื่นอันนั้นตื่นอันนั้นตื่น
แล้วเอาศพ
หมดแล้วเหลือตัวเดียว
ตื่นปะตื่นปะ
หมดสวยหมดสวย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดหมดหมด
สวยสวย
เอาศพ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 
เอาไปโซ่เอาไปโซ่
ก่อนก่อนก่อนก็ได้
ไอ้ก๊อตไปหยิบห่อมาไอ้ก๊อตไปเอาศพ
ก่อนห่อก่อนห่อปนนะ
เอาศพรวมกัน
ก่อนห่อ
อะไร
เราหลุดเป็นตัวนึงเราหลุด
มันมันอยู่ที่มึงอ่ะ
ฟังก่อนดิ
มาดิ
ฟังก่อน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 
ไปเอาศพอะวางกลางให้หมด
ได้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 
เอาศพ
ศพมารวมกัน
ก่อนศพกลางให้หมดศพลง
เอาห่อมาห่อไปเอาห่อมา
ตายกันหมดไอ้เหี้ย
พี่จีเอาห่อมาด้วย
เดี๋ยวกู
หนูเอาไปกักไกลศพหนึ่งเดี๋ยวหนูไปเอา
เอาเลยไปเอาเลย
ศพรวมกันศพรวมกันหน่อยตรงกลางหน่อยเร็วๆหมดยัง
อย่าลืมนะที่ไปกะอ่ะไปเอาเลยให้
ไอดีไอดีพี่อามินไอดีอะไรไอดีไอดีไอดีพี่อามิน
ปนเลยปนเลยปนเลย
ปนเลยปนเลยปนเลย
ปลดปลดกดอะไรวะปลดกดอะไร
จกให้หมดจกให้หมด
ไปเดี๋ยวตำรวจมารีบปล้น
รีบปล้นรีบไปนะ
ไม่ก็ไปปล้นที่อื่น
พาพาไปพา
พี่จีพี่
รีบจบ
เร็วเร็วเร็ว
ปนตรงนี้ค่อยไปปนที่อื่นก็ได้
มึงไปกับกูไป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 เลยไปเลยไปไปก่อนไปเขาจกกันมึงไปก่อนเดี๋ยวต่อเรามาอีกควาย
ไปไปเอาศพไปด้วยเลย
เร็วเร็วเร็วพี่เอาเอาเอาศพมาด้วยเอาเอาศพมาด้วย
พากูไปพาวหน่อยไม่มีรถมันไม่ขึ้นวะกูแคสเหรอ
รถเปิดไม่ได้เหี้ย
เฮ้ยรถเป็นไรอ่ะ
ตอนนี้
ตายเลยตายเลยตายเลย
แยกแยกแยกไป
น้อง
ตายเลย
พาไปพาวหน่อย
เร็วเดี๋ยวตำรวจมา
รถกูมึงมามึงมึงมึงเอารถกูพี่พี่ชี้
กูอยู่ไหนวอกันนี่ยืนวอกันนี่
มามารถกูกูกูเบิกอยู่กูเบิกอยู่
มึงขึ้นมากูหน่อยสัตว์
ไปดิไปดิ
ไหนรวมไหนพี่รวมไหนอยู่ไหนกัน
รวม
แยกกันเลย
แยกเลย
มาแทงหน่อยมาแทงหน่อย
แยกกันเลยแยกกันเลยแยกอุ้มกันเลย
ไม่ไม่ใครใครมีมีด
มาแทงหน่อยมาแทงมาแทงชุบหน่อยแทงชุบหน่อยด้านหน้าด้านหน้า
ฮัลโหลได้ยินเพื่อนไหมได้ยินพี่ไหมมีตัวบ้าแทงให้หน่อย
อย่าบูท
ไปเลยเดี๋ยวจัดการเองไปเลยเออสวย
เอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้ยกเลิกยกเลิกก่อนยกเลิกก่อนยกเลิกก่อน
ยกเลิกยกเลิกยกเลิก
ปล้นไปปล้นที่อื่นเฮ้ย
ทิ้งก่อนทิ้งทิ้งเพื่อนก่อนทิ้งเพื่อน
ปล้นที่อื่น
ทิ้งอันนั้นแล้วก็ไปชุด
เอานะไอ้แพทริก
จะถึงแล้วไอ้สัสเกือบถึงแล้ว
พี่สิเอาสดไปนะพี่ขอมวลหมดแล้ว
ขอ
สามดอกไฟสีแดงอ่ะ
เตรียมตัวนะสามห้าห่อนะ
มีมีรถรถหลุดเปล่า
เตรียมตัวด้วย
ไม่ไม่ฟังพี่ฟังพี่มีรถหลุดปะมีรถหลุดปะลอง
เฮ้ยเดี๋ยวฟังนะฟังครับเดี๋ยวก่อนเพื่อนเราหายไปคนนึงนะโดนอุ้มไปแล้วนะคนนึงอ่ะ
โดนเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่หายไม่ใช่
เพื่อนเราหายไปคนนึง
ไม่หายไม่ใช่เหรอ
สิบสิบห้าครบครบครบไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ใช่เหรอในวอล
ครบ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 
เอาแล้วพี่โอเคไม่ไงเมื่อกี้ผมเห็นอุ้มไปคน
พี่อามินนั่งกับผมไหมนั่งกับใครพี่อามิน
พี่แจ็คบุตรพี่มาข้างผมหน่อยพี่อามิน
มามามาเดี๋ยวพี่เปลี่ยน
ไม่แต่แต่แต่ต้องมีศพไหม
คน
อันไหนไม่มีศพอ่ะเอาศพ
เลยปะ
เอาไปไหนพี่
ห่อแล้วผมห่อแล้วผมห่อแล้ว
ห่อยังเหรอ
แล้วไม่
สามห้า
จะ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 ห่อยังจะห่อยัง
มามา
ห่อยัง
ลุงลุงขึ้นกับผม
ห่อยัง
สามห้าบอกว่าสามห้าฟังไหมเนี่ย
โอ้
เร็ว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 
ห่อแล้วห่อแล้วห่อแล้ว
ห่อเลยห่อเลย
มีมีที่ห่อมา
ก๊อตห่อก๊อตห่อด่วนก๊อต
อ๋อ
ฮอมาหาผมว่าชิบหายละนี่พี่พี่พี่
ไม่ใครใครห่อแล้วเมื่อกี้อ่ะ
ห่ออะไร
ห่อ
ไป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 
ก๊อตก๊อตกับชี้ห่อแล้ว
ผมห่อแล้วทีกับแพทริกห่อแล้ว
สามห้าพอดีห่อแล้วนะสามห้าพอดีไปเลย
ห่อแล้วนะ
แล้วห่อแล้ว
ผมสองคนห่อแล้วนะ
ยังไม่ห่อ
ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอุ้มล่อก็ได้นะผมยังไม่ห่อ
ไปอยู่ข้างบนเรา
ตลอมา
ตัวรอเจอตรงไหนบอกเพื่อนด้วยอยู่ทางไหนเพื่อนจะได้ไม่ไป
ไม้ไม้
ไม้คนไม้
เถื่อนพี่ไม้เถื่อนไม้เถื่อน
ที่ไหนเราไปหอที่ไหน
ขี่ไปหาไม้เถื่อนไม้เถื่อน
แถวนี้แหละลุง
วนวนวนกลับวนกลับอยู่
พอได้แล้ว
เหมือนจะมีไม่ได้ยินเสียงฮออยู่
ห่อเลยนะห่อแล้วห่อแล้วห่อแล้ว
ห่อแล้วห่อแล้วห่อแล้ว
เป็นจูห่อแล้วกันเนี่ย
เราหอหนูในในในอนุในอุโมงค์
ชีเพิ่งอยาก
ผมมีฮอ
ได้อยู่ได้อยู่
พี่ขึ้นเขานะ
ผมกับพิธีอุ้มสองคน
เออ
ขับปะยังขับเลย
ขับรถแข่งใช่ไหม
ได้อยู่
พูดไม่ได้
ฮอฮอฮอ
ผมคนผมได้ผมตำรวจไล่ตาม
ลงลงลงฮอสองฮอสองผมโดนฮอ
ขอที่หอไหนครับ
ตำรวจไล่หนึ่งกับผมมีฮอหนึ่งมีฮอหนึ่งมีฮอหนึ่ง
อะไรลุง
ไหนพี่ห่อไหน
สามหก
ผมบนเขา
ชิบหายเลยรถติดไอ้เหี้ย
สามหกเจ็ด
ไม้เถื่อน
ขี่อ่ะเวลาเหินอ่ะดูที่ด้วยว่าเหินได้หรือเปล่า
ไม้ เถื่อนมีฮอนะพี่อย่าไปกันนะ
กับไม้เถื่อนใช่ไม้เถื่อนไม้เถื่อนไม้เถื่อน
ฟังฟังน้องนะพี่สมิธฟังน้องนะไปหาหาอุโมงค์เข้าหาอุโมงค์เข้าเลย
ฮออีกอีกสองฮอ
เอาหาอุโมงค์เข้าให้หมดเลย
เอามานะ
ตายแล้ว
แล้ว
ตอนรถยัง
ศพโดนหมอชุบไปเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ขับเบาๆนะตรงนี้
ไหนที่โดนชุบอ่ะให้มันฆ่าได้อ่ะ